มาร์กาเร็ต โคเฮเล่ เธอถูกตัดสินให้ต้องถึงชีวิตโดยการปะทะ
แกโดนแดกทั้งเป็นแน่ชาวโวชั้นต่ำ
ชาโวเป็นของเราแล้ว
ฮะ
นั่นแม็กกี้นี่เราจะยิงเธอจริงเหรอ ฉันต้องขอบคุณเธอจริงๆที่รักทุกเรื่องราวย่อมต้องมีตัวร้าย
ไม่ต้องมาขอบใจหรอกเพราะฉันจะสัตว์หน้าแกตอนนี้แหละไอ้กวะ
เล่นได้สมบทบาทไร้ที่ติ
เฮ้ย
ไปไงมาไงเนี่ยเจ๊
ฮะ เฮ้ย ไม่เอาหน้าสหายลุยแม่งเลย
เฮ้ยหล่อนอยู่ทีมเรานะสาวน้อย ถึงแม้จะไม่ชอบหน้าแต่ก็เป็นเพื่อนร่วมทีมนะ
ยังไงก็อย่ามาขวางทางฉันก็แล้วกัน
เอ้ยแม่งโคตรเหลือเชื่อเลยว่ะ <laughs> ฮะ ไงแม็กซ์สงบศึกไหม
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นฝั่งได้ง่ายเหมือนนายนะวอลลี่ แมวจะบอกแผนกระโชดร้ายกับพวกเราได้ไหมล่ะไม่ใช่ฉัน
ป๊าป๊าเหรอ เขาคิดจะทำอะไรกันแน่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าอยากได้ใบร้ายที่ต้องการแล้วก็ฉันจะไปทำให้ผิดหวังแน่นอน